แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 20 แอมป์ มีวิธีการ test ตรวจสอบยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการตรวจเช็คแบตเตอรี่ นะครับ โดยใช้ เจ้ามัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ วัดค่าแบตเตอรี่ แล้วก็ ตัว battery tester ตัวนี้ครับ วัดค่า CCA ของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ ตรวจ test กันยังไง ฝั่งซ้ายมือนี่เป็น แบตเตอรี่ใหม่นะครับดูจากสภาพ ทางด้านขวามือตัวนี้ตัวสีขาวนี้ เป็นแบตเตอรี่เก่านะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ไปพร้อมๆกันนะครับ ระหว่างมัลติมิเตอร์กับ ตัว test แบต test ยังไง อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับ เบื้องต้น ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นแบตเตอรี่เก่านะครับ เก่ากับใหม่ แบตเตอรี่พวกนี้ก็จะใช้ ส่วนใหญ่ก็ใช้กับจักรยานแม่บ้าน จักรยานไฟฟ้าทั่วไปนะครับ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่แม่บ้าน เริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้มิเตอร์วัด โวลต์นะครับ ฝั่งนี้เป็นตัว ใหม่นะครับ ฝั่งนี้ตัวเก่า โดยใช้มัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ วัด ครับ ใช้มัลติมิเตอร์ตัวนี้วัดนะครับ ผมเปิดมิเตอร์ก่อนครับ เลือกไปที่ DC โวลต์นะครับ โวลต์ AC DC นะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่ DC โวลต์นะครับ แล้วก็ใช้ มิเตอร์วัดนะครับ สีแดงก็คือบวก ดำก็คือลบ ตามสีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดอันใหม่ก่อน สังเกตที่หน้าจอมิเตอร์นะครับ อันนี้อยู่ที่ 13 โวลต์นะครับ คือลูกใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้งานยังใช้ได้อยู่นะครับ ทีนี้มาดูฝั่ง ขวามือบ้าง เป็นลูกเก่านะครับ แบตเตอรี่เก่า สีแดงเข้าบวก สีดำเข้าลบนะครับ ให้สังเกตที่หน้าจอมิเตอร์นะครับ ได้แค่8โวลต์ กว่าๆครับไม่ถึง12โวลต์เลยนะครับ แสดงว่าเสียใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือลูกเก่า เดี๋ยวผมว่าลูกใหม่อีกรอบนะครับ แดงเข้าบวกแดงเข้าแดงลบเข้าลบลบสีดำนะครับ นี้ได้เท่าไหร่นะครับ13โวลต์นะครับ ก็คือดีอยู่ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ อันนี้คือการทดสอบด้วย มัลติมิเตอร์นะครับดิจิตอลมิเตอร์ตัวนี้นะครับ วัดค่าแบตเตอรี่นะครับวัดโวลต์นะครับ หลังจากนั้นผมจะมาใช้ tester นะครับ tester วัดค่า CCA ของแบตเตอรี่นะครับ ลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับก็มีบวกลบ บวกคีบบวก สีแดงนะครับวัดตัวดีก่อนนะครับบวกคีบบวก ลบคีบลบนะครับคีบให้อยู่ ลบคีบลบ นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นเปล่าหน้าจอมันก็จะกระพริบ 12 โวลต์นะครับกระพริบกระพริบให้กดปุ่ม สีเขียวนะครับปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็ให้กดลูกศรลงตัวนี้ครับลดค่า CCA อยู่ที่170ถึง185นะครับเลื่อนกดลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง170หรือ185ก็ได้นะครับ กดลงไปเรื่อยๆกดเลื่อนลงไปเลื่อนลงไปกดเลื่อนลงไป กดเลื่อนลงไปเรื่อยๆครับจนถึงค่าที่เราต้องการ ครับกดไปเรื่อยๆเอาเลยแล้วก็กดขึ้นมา 175 ก็ได้นะครับพอถึง175ค่าที่เราต้องการนะครับ12โวลต์เลือกกด enter เขียวแล้วก็ให้กดปุ่มโอเคครับ เดี๋ยวเครื่องก็จะทำการประเมิน ค่า CCA ให้นะครับอันนี้นะครับ240นะครับ ค่า CCA แล้วก็ ลูกศรมันจะติ๊กขีดถูกตรงกูดอะไรเนี่ยครับนะครับ ถือว่าแบตใช้งานได้ดีและเป็นปกติอยู่นะครับ อีกรอบนะครับ ปลด เอาดำคีบ ดำคีบลบครับ แดงคีบบวกครับ แล้วรอหน้าจอกระพริบนะที่12โวลต์นะครับกระพริบแล้วก็กดปุ่มเขียวนะครับ แล้วก็เลื่อนค่า ให้มาอยู่ที่เลื่อนค่า CCA ลงมาให้อยู่ที่170ถึง185ครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆกดแบบนี้ครับ กดลูกศรลงตัวนี้กดลงมาเรื่อยๆครับ170ถึง185 175ก็ได้พอได้ถึง175ค่าที่ต้องการกระพริบแล้วก็ให้กดปุ่มเขียวโอเคครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง รอเครื่องประมวลผลครับมานี่นะครับ ติ๊กถูกที่กูดนะครับแสดงว่าใช้ได้อยู่นะครับแค่นี้เอง สำหรับการใช้ tester วัดแบตเตอรี่ ค่า CCA ของแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ ต่อไป เรามาวัดตัว เก่าดูบ้างนะครับตัวนี้ ตัวฝั่งนี้เดี๋ยวขยับ ตัวนี้ใช้ได้ผ่านการใช้งานมาแล้วครับมิเตอร์วัดก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เอาให้บวกคีบ แดงคีบบวกครับ แดงคีบบวก ดำคีบลบนะครับแดงคีบบวกดำคีบลบมันก็ขึ้นแล้ว ให้12โวลต์กระพริบกระพริบอยู่ที่12โวลต์นะครับ กระพริบกระพริบ แบตเสียมันก็จะจับอะไรไม่ได้เลยนะครับ ได้ไหม กระพริบตรง12โวลต์นะครับ แล้วทำไงต่อเอ่ยกดปุ่มสีเขียวโอเคนะครับแล้วเลื่อนค่า CCA ลงมา ให้ได้ประมาณ 170ถึง185นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆดูกดปุ่มข้างล่างครับ ถ้าเลยค่าเลยแล้วก็กดข้างบนขึ้นไปนะครับอัพกับดาว กดลงมาเรื่อยๆ175แล้วยังไงต่อนะครับแล้วก็กดปุ่มเขียวโอเคนะครับ รอเครื่องประมวลผลแป๊บนึง ได้อยู่ที่เท่าไหร่ นี่ ฟอร์ดเลยครับมีค่า CCA อยู่ที่0แสดงว่าแบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมใช้งานไม่ได้แล้วนะครับเสียแล้วนะครับ แบตเสื่อมไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างแบตเก่ากับแบตใหม่นะครับว่า ใช้งานยังไงแล้วก็วัดยังไงก็คือ ให้ดูที่ค่าโวลต์กับค่า CCA นะครับว่าแบตดีอยู่ไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ